กิ่งทาบขนาดใหญ่เนี่ยเป็นกิ่งทาบที่สามารถที่จะนำไปปลูกแล้วให้ผลผลิตได้เร็ว โดยไม่ต้องใช้เวลาในการปลูกนานเกินไป ตัวกิ่งขนาดใหญ่เนี่ยจะฟื้นตัวช้าอัตราการรอดค่อนข้างที่จะน้อย วันนี้เราก็เลยจะมานำเสนอวิธีการทำเพื่อให้มีอัตรารอดที่สูงขึ้น วิธีทำขั้นตอนแรกก็คือเราจะไปตัดกิ่งทาบเรามาก่อน ก็จะมาแต่งกิ่งเอาเท่าที่จำเป็นจะดูลักษณะของลำต้นก็คือเขาขึ้นให้ตรง ส่วนนี้ก็คือลักษณะของรากที่เกิดจากตอสี่ตอที่เราใช้ทาบ สามารถที่จะเอากิ่งมาใส่ได้เลย จะให้เขาไปตั้งอยู่ตรงกลางเข่ง ใช้เชือกผูกให้แน่นก่อนจะเอาดินใส่เป็นดินใต้โคนต้นไม้หรือว่าจะเป็นดินปลูกก็ได้นะครับ ใส่ดินเรียบร้อยเราก็จะทำการรดน้ำพยายามอย่าให้โดนแดดมันรดน้ำเป็นวันละสองครั้งได้ยิ่งดี คือเขาจะได้ฟื้นตัวได้เร็วขึ้น ภายในหนึ่งสัปดาห์อีกประมาณหนึ่งเดือนนำไปปลูกได้เลย ซึ่งตัวการทำกิ่งไม้ขนาดใหญ่เนี่ยนะครับสามารถที่จะทำเป็นไม้ประดับก็ได้นะครับ เป็นไม้ผลไว้ทานก็ได้ด้วยค่อนข้างที่จะประโยชน์หลากหลาย และเป็นการเพิ่มมูลค่าของการทำกิ่งสำหรับเทคนิคการตัดและชำกิ่งทาบขนาดใหญ่ วิธีนี้รับรองว่าได้ผลแน่นอนครับ สวัสดีครับผมนิติดวงวันทองครับเดี๋ยววันนี้เราจะมานำเสนอเทคนิคการตัดและชำกิ่งทาบขนาดใหญ่ การชำกิ่งขนาดใหญ่นะครับ เราควรจะใช้ภาชนะที่มีขนาดที่ใหญ่ขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเข่งนะครับ แล้วก็มีพวกกระถางหรือว่าเป็นถุงเพาะชำขนาดใหญ่ ตัวกิ่งขนาดใหญ่เนี่ยจะฟื้นตัวช้าอัตราการรอดค่อนข้างที่จะน้อย วันนี้เราก็เลยจะมานำเสนอวิธีการทำเพื่อให้มีอัตรารอดที่สูงขึ้น สำหรับอุปกรณ์ที่เราจะนำมาใช้ในวันนี้ก็คือเราจะมีเข่ง ตัวเข่งเนี่ยเป็นเข่งที่มีความกว้าง สิบห้า นิ้วนะครับ แล้วก็ความสูงก็ สิบ นิ้ว แล้วก็มีเลื่อยไม้ไผ่ แล้วก็จะมีคีม มีมีด มีลวด มีจอบ แล้วก็จะมีบัวรดน้ำกับน้ำ ครับนี่ก็คือกิ่งทาบนะครับที่เราทาบกิ่งขนาดใหญ่ไว้โดยใช้ตอทาบเนี่ยสี่ตอ ซึ่งวันนี้ก็ระบบรากก็สมบูรณ์แล้วนะครับพร้อมที่จะตัดไปชำได้แล้ว ตัวระยะเวลาที่เราทำก็ประมาณ สาม เดือนกว่าในขั้นตอนต่อไปก็คือเราจะตัดไปเลยตำแหน่งที่เราจะตัดก็คือจะห่างจากตุ้มนะครับลงมาเล็กน้อย หลังจากที่เราได้กิ่งมาแล้วเราก็จะมาแต่งกิ่ง เพื่อที่จะลดปัญหาเรื่องการคายน้ำจะช่วยให้กิ่งมะม่วงเนี่ยฟื้นตัวได้เร็วขึ้น เลือกเอาเฉพาะกิ่งที่ตรงที่สุด หลังจากที่เราแต่งกิ่งเรียบร้อยนะครับเราก็จะมาแกะถุงพลาสติกที่ห่อตุ้มเนี่ยเราจะแกะออกเพื่อที่จะนำไปใส่ในเข่ง การเตรียมเข่งนะครับเราจะผูกไม้ไผ่ไว้ก่อนนะครับเอาไว้ยึดลำต้น เราจะใช้ลวดรัดไปเลยนะครับแล้วก็สามารถที่จะเอากิ่งมาใส่ได้เลย ถ้าเกิดชนแบบนี้นะครับเราก็แกะตัวขุยมะพร้าวออกหน่อยเพื่อที่จะให้เขาไปตั้งอยู่ตรงกลางเข่ง จากนั้นเราก็ใช้เชือกผูกให้แน่นก่อน เมื่อเรารัดกิ่งให้แน่นแล้วเอาดินใส่ ซึ่งดินที่เราจะใช้ก็เป็นดินใต้โคนต้นไม้หรือว่าจะเป็นดินปลูกก็ได้นะครับ ตัวนี้เวลาใส่ดินเนี่ยเราต้องค่อยๆใส่ให้เสมอกัน แล้วก็ดันให้แน่นก่อนเพื่อไม่ให้ต้นเนี่ยล้มครับในขณะที่เราใส่ดินเราก็ใช้มือกดไปด้วย เพื่อที่จะให้มันแน่นทุกด้านนะครับครับหลังจากที่เราใส่ดินเรียบร้อยนะครับเราก็จะทำการรดน้ำครับนี่ก็คือเสร็จขั้นตอนในการชำกิ่งขนาดใหญ่นะครับลงในเข่ง หลังจากที่เราทำเสร็จแล้วนะครับเราจะนำไปดูแลรักษาเนี่ยเราพยายามอย่าให้โดนแดดแล้วก็หมั่นรดน้ำเป็นวันละสองครั้งได้ยิ่งดีก็คือเขาจะได้ฟื้นตัวได้เร็วขึ้นลักษณะการฟื้นตัวของกิ่งทาบขนาดใหญ่เราสังเกตง่ายๆถ้าเกิดเราตัดมาแล้วเนี่ยภายในหนึ่งสัปดาห์ไม่มีใบเหี่ยวไม่มีอะไรเลยเนี่ยก็คือเขาสามารถที่จะอยู่ได้เป็นปกติแล้วต่อไปก็อีกประมาณหนึ่งเดือนนะครับเราสามารถที่จะนำไปปลูกได้เลย สำหรับท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่นะครับถ้าเกิดท่านต้องการที่จะปลูกไม้ผลเพื่อที่จะให้ได้ผลผลิตที่เร็วขึ้นท่านก็สามารถที่จะทำกิ่งขนาดใหญ่แล้วก็สามารถที่จะให้ผลผลิตได้เลยภายในปีเดียวนะครับส่วนลักษณะการทาบเทคนิคการทาบอะไรต่างๆเราก็มีอยู่ในคลิปก่อนหน้านี้ท่านสามารถที่จะไปค้นหาแล้วก็ดูวิธีการทำได้ซึ่งตัวการทำกิ่งไม้ขนาดใหญ่เนี่ยนะครับสามารถที่จะทำเป็นไม้ประดับก็ได้นะครับเป็นไม้ผลไว้ทานก็ได้ด้วยค่อนข้างที่จะประโยชน์หลากหลายและเป็นการเพิ่มมูลค่าของการทำกิ่งสำหรับเทคนิคการตัดและชำกิ่งทาบขนาดใหญ่วิธีนี้รับรองว่าได้ผลแน่นอนครับ